สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกร เอฟ ซี หนุ่มอุบลคนตะการนะครับผมบ่าวเกมนะครับพี่น้อง พอดีมื้อนี้แวะมาเบิ่งควายฝากผสมซุปเปอร์บิ๊กฮ้อยอั๋นนะครับผมเจ้าของบ่อยู่นะครับผมจะไปไสถึงพี่พิทยากับบ่อยู่ไอ้พิษกับบ่อยู่ไปตีไก่ไอ้อันกับไปงานประกวดก็เลยแวะลอยมาเบิ่ง มีคนอยู่ ว่าได้มาใหม่ตัวนี้พอพันธุ์ว้าคือสูงเนี่ย ร้อยห้าสิบกว่าเลยนี่พอพันธุ์ตัวนี้ ใหญ่เถอะวะ งามเลยตัวนี้ มา เข้าไปข้างในก่อนไว้เข้าไป ยอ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  ว้ามาสูงเนี่ยนะสิ ร้อยจับควายเพิ่น โอ้ยคนอยู่ อู้ใหญ่แต่ว่าลูกตัวไหนวะนี่ เนี่ย อู้ใหญ่ครับวะ เบิ่งหน้าเขาลูกตัวไหนวะลูกเบิ่มวะตัวนี้ แล้วลูกเก่าจะเลื่อนวะ ใหญ่ครับเว้ย งามเลยตัวนี้ งาม ไป ไปเบิ่งตัวอื่น ซุ่มนี่ตัวใดวะซุ่มนี่ อ๋อลูกใหญ่ตัวนี้ลูกใหญ่เมืองขอน เอาไปเบิ่งก่อน ไปยอยอลุกลุกนี่ล่ะ ยอยออ๋อลูกใหญ่เมืองขอนตัวนี้ เขาตะเก้าเดือนเลยนี่
โอ้ยสูงเนาะ
เก้าเดือนเลยนี่ เราเสือมาเดือนก่อนเด้แปดเดือน เก้าเดือนนี่นี่ เก้าเดือนสิบเดือนนี่แหละ เบิ่งแข้งขา โอ้แข้งขาเมีย โอ้ย โอ้ยซ้ำเขาสื่อขายกันสามแสนเลยตัว ลูกใหญ่เมืองขอนตัวนี้ ตัวนี้ลูกเก่าจะเลื่อนซื้อยอยออีหละ ยอยอยอ มันมาขี่ เออตัวนี้ลูกเก่าจะเลื่อนมั้งจำบ่ได้ ควายเขาตัวใดวะ ตัวนั้นแมนบ่บ่แมนอ๋อนี่ควายเฮา นี่นี่นี่ ขวัญ ขวัญทองลุกลุกลุก ลุกกันนะโอ้ยบ่ได้พอกันโดนลุกเร็ว โอ้ยเสือกมันคือจ่อเถอะวะ อ๋อแล้วผูกจ่อ ลุกลุก ลุกลุก ผูกใส่กันเลยตัวนี้ คืออ้วนนะวะลูกคือเลี้ยงดีแต่วะ ว้านี่สูงขึ้นกว่าเก่าวะ ติดยออีหล่ะ ผ่านรอบหนึ่งนะครับพี่น้อง มาไทยพี่เอามาพี่เอามาเบิ่ง ผ่านหนึ่งรอบ นะครับผมขวัญทอง เบิ่งครับหางหางยาวหัวหางดี นี่ล่ะ ผ่านหนึ่งรอบขวัญตกสวง นี่ขวัญเขาเอิ้นขวัญตกสวงมาเบิ่งมาเบิ่ง นี่ นี่เขาเอิ้นขวัญตกสวงนี่ นี่คือสวาบสวงภาษาอีสานบ้านเราคือสวงหรือภาษาไทยก็คือสวาบนี่มันต้องตกตรงนี้เขาจังเอิ้นขวัญเราแตกขวัญตกสวงเนี่ย ตรงสามเหลี่ยมนี่หม่องสวงมันเนี่ย ถ้าหม่องนี้บ่แม่นเนี่ยตัวนี้มันสะโพกมันสวง เนี่ยแถวเนี่ยนี่เขาเอิ้นขวัญตกสวงขวัญเราแตก อืมโอ้ยล่ะมาด คืออ้วนแท้วะไอพีทคือเลี้ยงดีเลยวะไอพีท ถอยถอยถอยกันนะ ถอยดู เดี๋ยวเดี๋ยว มาดไอพีทคือเลี้ยงดีแท้วะ ไอพีทเลี้ยงดีครับเว้ย อ้วนดีครับ สูงร้อยสามสิบเลยนี่สามสิบต้นต้น นี่เอามาฝากครับซุปเปอร์บิ๊ก โอ้อ้วนครับเว้ยไอพีทเลี้ยงดีขนาด นี่ล่ะ คืองามแต่ว่า ติดเด้ออีหล่าเด้อติดเด้อ นี่พอพันธุ์ของเฮานี่ ซุปเปอร์บิ๊กนี่มาพี่บิ๊กอย่างมาดู โอ้เป็นไงเนี่ย ร้อยห้าสิบขึ้นเลยเด้อนี่ โอ้เบิ่งไง ป๊าดแม่บิ๊ก ฟันโลนหรอวะ เบิ่งกันนะบิ๊กแถวโลนหรอปะ เบิ่งบ่ได้ไหม บ่ได้ไปสนามประกวด งานล่าสุดไอ้เขารอบสิบห้าโตสิบห้า สิบห้าโตหรือสิบเจ็ดโตนี่ล่ะ ฟันน้ำนมอยู่หนองบัวลำพู ลูกอ่าลูกบิ๊กอุทัยครับ มาเบิ่งหน้าเขานี่ เป็นควายเวอร์ชันใหม่เป็นควายเจียนใหม่หน้าเขา เขาโค่นเขาใหญ่ หนาโนกตัวนี้ดังดังดี หนาโนกนะครับ ตัวนี้จะเป็นควายอ่า ควายที่อ่า กองกองเขามาเบิ่งหน้าพี่มาเบิ่งหน้าแหมหน้าเขาเนี่ยเนี่ยเป็นควายอ่า เป็นควายยุคใหม่เป็นควายยุคใหม่คือจังไดคือนี่ หน้ากระบาลโหนก แล้วก็โค่นเขาใหญ่สิแบบ ตกเปิดกว้างๆบ่คือตัวพอพันธุ์ตัวแรกคือเป็นพอพันธุ์อ่า แบบสไตล์เก่าสไตล์โบราณเฮาสไตล์ควายอ่ายุคเก่าแต่ว่าตัวนี้จะแบบบ่ค่อยมีแปลกแบบนี้ แบบคือจังพวกลุงเพชรนะครับคือจังเขาดินจังซี่หน้าโหนกโค่นเขาใหญ่จังซี่นะเอาเบิ่งลำโตบัด เบิ่ง เบิ่งช่วงลำโตอังเพ ลำโตเบิ่งครับอันนี้ข้อขึ้นแล้วควายพอต่อสองปีบางเดือนมีนา สองปีกับเดือนหนึ่งอ่ะควายยี่สิบห้าเดือนเบิ่งพี่น้อง สูงร้อยห้าสิบบวกแล้วตอนนี้ นะครับผมป๊าดเบิ่งครับ ลำโตใหญ่เบิ่งครับนี่ ลำโตบั้นท้ายนี่เนื้อเยอะช่วงท้าย ใครดีครับใคร เนี่ยมาเบิ่ง เบิ่งท้ายเดี๋ยวบิ๊ก อืม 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 มันคึกมันคึก ใครเสมอดีเบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งครับปันไทยกล้ามเนื้อเยอะนี่ใครใครตรงใครเสมอเลย ควายทรงลูกดีแนวนี้ โอ้ยหายไงครับ เบิ่งควายผมเป็นตัวหน่อยเลยนะครับผม นี่ครับผมฝากครับเบิ่งกระดูกแข้งขา นี่คอขา ช่วงคอขาลำโต โอ้ยนี่ เชิดดีครับเป็นควายหัวหัวเบาควายหัวสูง แต้มแก้มจำครบมึงครับเนี่ยอัตลักษณ์ โอ้ไฟไฟไปสนามประกวดยังมันเดี๋ยวออกเลยตัวนี้ งามงาม โอเคครับพี่น้องมาอัปเดตมาเบิ่งควายแวะมาเลยแวะมาเบิ่งคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่ครับผมสวัสดีครับ